แน่นอนนะครับจากกรณีที่คุณดิวอริสราเนี่ยนะฮะออกมาเปิดประเด็นเรื่องราวของ พี่น้องตระกูลบอสี่คนนะครับที่ มีการ พูดคุยไปถึงขั้นที่ว่าน่าจะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยตำรวจเองนะฮะก็ได้มีการออกหมายจับนะครับพี่ชายคนโตก็คือเบนซ์เดมอน
ค่ะ
มีการนำกำลังเนี่ยนะฮะเข้าไปตรวจค้นไปตรวจหาทรัพย์สินนะครับต่างๆนานาไปดูหลักฐานต่างๆนานาในบ้านนะฮะในสถานที่ต่างๆรวมไปถึงแน่นอนครับตำรวจเองต้องการพิสูจน์เรื่องของรถ
ค่ะ
นะฮะจนกระทั่งมันนำมาถึงเรื่องราวของรถคันหนึ่งครับเป็นรถยี่ห้อ แลมโบกีนี นะครับซึ่งคันนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยต้องการนะฮะมาตรวจสอบว่าเป็นของใครที่มาที่ไปเป็นอย่างไรล่าสุดทนายความเนี่ยนำรถเข้าให้กับตำรวจแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่งมอบให้กับพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ตำรวจนำไปตรวจสอบ เพราะว่าเป็นรถของกลางในคดีพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปด ซึ่งผู้ที่ประสานมาส่งมอบให้ก็คือทนายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย รถคันนี้นะคะ มีเพียงคันเดียวในประเทศไทย เป็นคันที่เจ็ดของโลก ราคารวมตกแต่งแล้วอยู่ที่ร้อยกว่าล้าน รถคันนี้ก็ยังคงเหลือร่องรอยสติกเกอร์สีเทาที่แปะทับรอบตัวรถนะคะ ก่อนที่จะมีการดึงออกไปเพื่อให้เห็นสีจริงของตัวรถ สีจริงจะเป็นสีส้มดำค่ะ แต่ว่าเป็นคนละลายคนละสีกับที่ปรากฏในคลิปก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ที่บริเวณด้านหน้าคอนโซลรถฝั่งซ้าย ก็ยังปรากฏลายเซ็นจากผู้ผลิตมอบให้เบนซ์เดมอน แล้วก็ระบุว่าเป็นรถคันเดียวในไทย ทนายความบอกแบบนี้ค่ะว่าตนเองได้รับการประสานจากเบนซ์ให้นำรถคันนี้มาส่งมอบให้ตำรวจ เนื่องจากเป็นรถต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวกับการทำความผิดพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด และจากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้จดทะเบียนเป็นชื่อของบิ๊กน้องชายของเบนซ์ตั้งแต่มีการซื้อขายวันแรก แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนมือผู้ถือครอบครอง ส่วนรถจะเกี่ยวพันกับธุรกิจพนันหรือไม่ ทางทนายความบอกว่าไม่สามารถตอบได้ ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าแล้วเบนซ์จะเดินทางกลับมามอบตัวเมื่อไหร่ ทนายความบอกว่าเมื่อคืนได้มีการพูดคุยกัน ทราบว่าจะเข้ามามอบตัวภายในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอน ซึ่งมีเจตนาที่จะมอบตัว ไม่ได้คิดจะหลบหนีไปประเทศอื่นอย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่มีการพิพาทกับคุณดิวอริสราเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ทางเบนซ์ยังยืนยันจะไม่ขอตอบโต้นะคะ แต่ข่าวที่นำเสนอออกมาเกินความจริงตัวเบนซ์ก็อยากเร่งชี้แจงเรื่องคดีที่เกี่ยวกับพนันออนไลน์มากกว่าค่ะ
ในในเล่มรู้สึกเป็นชื่อน้องชายนะ
แต่ทำไมทำไมถึงได้เป็นรถของคุณเบนซ์แล้วคุณเบนซ์ทำไมมอบให้คุณบอย
มันมันครอบครัวพี่ในครอบครัวกันนะ
ครอบครัวนี่แสดงว่าทำธุรกิจร่วมกัน
เออเออ อ๋อไม่ใช่ <laughs> คือคือพี่จะไปมัดอย่างนั้นสิ
อ้าว
ผมไม่รู้รายละเอียดแจ้งกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะประสานให้เอารถเข้ามานะครับส่วนรถคันนี้ อยู่ที่ไหนยังไงก่อนหน้านี้หรือว่าใครใช้เนี่ยผมเพิ่งมาเป็นทนายในคดีผมไม่ทราบรายละเอียดจริง
รถคันนี้มีการแปลงสภาพจากเดิมไหมที่ปรากฏในในภาพถ่าย
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีแค่มีการแรปแล้วก็ดึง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 ไอ้ที่แรปออกเฉย
แล้วใครเป็นคนมอบหมายให้คุณทนายเอารถมามอบให้ตำรวจ
ก็ผมแจ้งไปแล้วก็คุณเบนซ์
โอกาสที่คุณเบนซ์จะเดินทางต่อจากฮ่องกงไปประเทศอื่นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ไม่นะครับก็ก็คือประสานแล้วว่าจะจะเข้ามามอบตัวคุณเบนซ์ไม่ได้หลบหนีนะครับคุณเบนซ์ไปต่างประเทศก่อนที่จะออกหมายจับครึ่งเดือนนะครับเมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับก็รีบทำธุระแล้วก็รีบกลับมา
ส่วนเรื่องอื่นคุณเบนซ์ได้คุยกับทนายไหมเรื่องที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลเรื่องการทุบตีการทำร้ายคุณดิวอะไรเงี้ย
มันต้องแยกเรื่องกันที่คุณดิวก็มาเปิดเผยอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นความจริงอะไรผมคิดว่าคุณดิวก็น่าจะดำเนินคดีไปตั้งนานแล้วแหละ
ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชาบอกว่าบิ๊กหรือว่านายกิตติพงศ์ขจรบุญถาวรน้องชายคนที่สามได้มอบอำนาจให้ทนายความนำหนังสือมอบรถคันนี้ให้ตำรวจตรวจสอบ ซึ่งตำรวจก็จะตรวจสอบเส้นทางการเงินของเบนซ์ว่ามีความสัมพันธ์กับรถคันนี้ยังไงเงินที่นำมาซื้อมาจากการทำความผิดไหมโดยเบนซ์เมื่อกลับมาถึงไทยแล้วก็จะต้องมาชี้แจงว่าเหตุใดรถถึงเป็นชื่อของน้องชาย ส่วนประเด็นการเดินทางไปขอข้อมูลกับคุณดิวตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงานและประสานไปที่คุณดิวว่ามีความพร้อมแล้วก็ไว้ใจในตำรวจท่านใดที่จะให้ข้อมูลเนื่องจากคุณดิวตอนนี้อยู่ในฐานะของผู้ให้ถ้อยคำก็คาดว่าภายในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้จะมีความชัดเจนนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับ
ส่วนประเด็นการสอบสวนค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะต้องสอบในทุกมิติ
มาเก๊าแปดแปดแปด ในทุกๆคำถาม
เนี่ยในหนังสือที่ส่งมาให้ที่สอทก็คือนายกิติพงษ์เนี่ยซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยเป็นเป็นเจ้าของก็ส่งมอบมาให้เราเพื่อทำการตรวจสอบ การตรวจสอบเนี่ยเราก็จะตรวจสอบพร้อมกับทรัพย์สินอื่นๆนะครับซึ่งเมื่อวานเราร่วมประชุมหารือแนวทางกับทางปปงอยู่แล้วนะครับ
นี้ทำไมมันถึงได้ซุกซ่อนอยู่หลายวันจนกระทั่งตำรวจกดดันแล้วถึงได้มอบมาให้
ก็อันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ในหนังสือเนี่ยทางนายกิติพงษ์เนี่ยก็ทำหนังสือว่าจะส่งมอบแล้วเราก็กดดันว่าถ้าส่งมอบช้าเราก็จะ เราดำเนินการปฏิบัติการอยู่แล้วแต่วันนี้เขาเลยรีบมามอบให้
เป็นเจต
ความเห็นผมก็คือเขา ส่วนที่หนึ่งเองเมื่อวานทนายก็สัมภาษณ์ว่าเขาปฏิเสธใช่ไหมงั้นผมว่าเป็นส่วนหนึ่งของของทางฝั่งผู้ต้องหาเองที่ที่จะแสดงความบริสุทธิ์ในการต่อสู้ สีเดิมในการแข่งเขาเขาอย่างนี้ ครับครับผมเป็นแล้วเป็นแล้วครับ
คือสีเดิมเป็นสีส้มถูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้
ค่ะวันนี้ส่งมอบให้กับทางตำรวจเรียบร้อยนะคะนี่เป็นลัมโบที่มีคันเดียวในประเทศไทยแล้วเป็นคันที่เจ็ดของโลกค่ะ
ครับ อืม โอ้เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ต้องมีการเช็คเส้นทางการเงินนะครับว่า
ค่ะ
ตระกูลของเบนซ์เดมอนเนี่ยนะฮะ คือก่อนหน้านี้เป็น
อืม
ทายาทเจ้าสัวหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะหรือว่าทำกิจการอะไร ทำไมถึงได้มีเงินซื้อรถขนาดนี้
ค่ะ
นะฮะ รวมไปถึงในมุมของการสอบจากทางฝั่งของคุณดิวในทุกๆมิติ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ได้มีการเห็นในข้อความก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยทางเบนซ์เดม่อนเองเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ย ศาลท่านจะต้องเป็นคนตัดสินเอง
ค่ะ
นะฮะต้องผ่านกระบวนการนั้นก่อน แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าถ้าเป็นตามข้อเท็จจริง
อืม
เป็นก็ต้องรับผิดชอบไป
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวต้องมาว่ากันแต่แน่นอนครับเนี่ยฮะ ในนี้มันก็จะมีข้อความต่างๆนานาที่ทางฝั่งของดิวเนี่ยได้มีการพูดคุยกับชายคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ขออนุญาตไม่ระบุว่าเป็นใครกันละกันถึงแม้จะมีชื่อก็ไม่รู้ว่าเบนซ์มันเยอะแยะมากมายถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะได้ได้เห็นไปแล้ว